ดีใจสุดซึ้ง ลูกเรือประมงไทย 4 คนพ้นเงื้อมมือเมียนมา หลังจากที่ลูกเรือประมงไทยจำนวน 4 คนถูกทางการเมียนมาจับกุมพร้อมเรือส.เจริญชัย 8 เป็นเวลานานกว่า 120 วันล่าสุดพวกเขาได้รับการปลดปล่อยและเดินทางกลับถึงจังหวัดพังงาแล้วโดยได้มีการวิดีโอคอลขอบคุณพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่ทุ่มเท ให้การช่วยเหลือจนการเจรจาสำเร็จลุล่วง การกลับมาอย่างอบอุ่น เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 30 มีนาคม 2568 นายไพรัตน์ เพชรยวนผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาพร้อมด้วยหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันต้อนรับอย่างอบอุ่นและให้กำลังใจลูกเรือทั้ง 4 คนที่บ้านน้ำเค็มอำเภอตะเก่าป่าจังหวัดพังงาโดยมีการตรวจสุขภาพและทำพิธีรับขวัญตามประเพณีเพื่อให้ลูกเรือรู้สึกอบอุ่นใจและมีความสุขหลังจากกลับบ้าน คำขอบคุณจากเจ้าของเรือ นายวิโรจน์ สะพานทองณนครเจ้าของเรือและนายสมปองวิวัฒน์ช่างเครื่องเรือได้กล่าวขอบคุณทุกฝ่ายที่ให้การช่วยเหลือโดยเฉพาะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งมีรายงานว่าสส.พรรคพลังประชารัฐเป็นผู้ประสานขอความช่วยเหลือโดยตรงทำให้การเจรจาสำเร็จอย่างรวดเร็ว ความมั่นใจจากผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้แสดงความยินดีที่ลูกเรือกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยและให้ความมั่นใจว่าจะดูแลสุขภาพและให้ความช่วยเหลือครอบครัวของลูกเรืออย่างเต็มที่เพื่อให้พวกเขาฟื้นฟูจากประสบการณ์ที่ยากลำบากนี้ ความรู้สึกของลูกเรือ รายงานข่าวเพิ่มเติมระบุว่าลูกเรือทั้ง 4 คนได้วิดีโอคอลขอบคุณพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณโดยตรงโดยกล่าวว่ารู้สึกซาบซึ้งใจในความช่วยเหลือที่ได้รับและหวังว่าจะได้รับเรือคืนในเร็ววันเพื่อกลับไปทำงานและเลี้ยงดูครอบครัวต่อไป